วัดเมืองย่าชอบอะไรนะโก้
เสียวัดชอบโคราช กับปั่นบ้านแท่น
เหรอ
ชอบเพลง
แล้วบนเวทีใครชอบไหนล่ะครับ
รู้ว่าเราติดธุระทำเป็นโทรชวนไปกินบะหมี่หยก
โอ้ยจี้เดี๋ยวจี้ ถอนล่างถอนโคนไปเลยครับ ระฆังทอง
มารอครับดากี้รุ่งสยาม
ทีมงานลุงสยามมาเคลียร์ด้วยครับ ลูกหลานพอปัดพอเวียงภาษามวยก็มาปาดหัวตัวเท่าครับ20,000รออยู่ที่หลักชัย ใครจะรับการชูมือเนี่ยก็ เอาไปเลยครับ ไม่เกี่ยวกับค่าตัว ค่าเจ็บค่าเหนื่อยนี่เดี๋ยวเคลียร์กับอาจารย์ไพลิน ถึงจังหวะ อยู่ในใคร หลุดใครหลวมเลยครับแม่ ยกต้นๆกำลังแรง พลาดมาในมีสิทธิ์ นอนดูดาวได้เลยครับ
ดูครับดูการยืนมวย โอ้โห โอ้
โอ
แม้่
ย
การคอนี่ครับ
โอ้โห
กรรมการบายบายทกสเลยโอ้โหระฆังทองครับ
ลักษณะดูไม่แรงแต่มันเข้าจุดโฟกัสครับ
เอาอยู่ไหนครับ